สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เปิดวัง หนึ่งร้อย ปีฮิวโก้จุลจักรอยู่กับลูกๆ สืบทอดต่อจากรัชกาลที่ ห้า เปิดบ้านฮิวโก้จุลจักรสืบทอดต่อจากรัชกาลที่ ห้า หลายคนอาจไม่เคยเห็นวังจักรพงษ์วังที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่รัชกาลที่ ห้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ประวัติศาสตร์ไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยปัจจุบันวังจักรพงษ์ตกเป็นของหม่อมราชวงศ์นรินทราจักรพงษ์พระธิดา ทายาทเพียงคนเดียวของราชสกุลจักรพงษ์ที่รู้จักในนามของคุณแม่ฮิวโก้จุลจักรจักรพงษ์ค่ะ วังจักรพงษ์สร้างโดยสถาปนิกชาวอังกฤษชื่อโปรเฟสเซอร์เอ็ดเวิร์ดฮีลีซึ่งเป็นผู้ออกแบบสถานทูตอังกฤษออกแบบตามสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกสไตล์อิตาเลียนวิลล่า ตั้งอยู่พื้นที่ราวสองไร่ ด้านหน้ามีสองชั้น ปีกซ้ายตอนในก่อสูงขึ้นเป็นสามชั้น และมีหอสูงหลังคาทรงโดม อีกชั้นหนึ่งมีมุก ที่ตอนกลางอาคารเพียงมุกเดียวบริเวณผนังมุกก่อเป็นเสานูนประดับ ส่วนลายปูนปั้นบริเวณหัวเสาสองชั้นและใกล้ฐานชั้นล่าง ส่วนที่เป็นหอสูงเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ และเจ้าฟ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ ด้านล่างตรงหอนั่งเล่นจะทำเป็นกระจกทรงโค้ง เพื่อให้สามารถมองเห็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ นักร้องหนุ่มฮิวโก้จุลจักรควงคุณแม่เปิดบ้านวังจักรพงษ์ให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ แถมคุณแม่ของหนุ่มฮิวโก้ยังมาเล่าเรื่องราวของครอบครัวให้ฟัง พร้อมพาไปชมของเก่าแก่ ขณะที่โดยรอบปรับเป็นโรงแรมและมีร้านอาหารวิวสวยมากๆด้วย หนุ่มฮิวโก้ยังเล่าว่าตัวเองเกิดที่อังกฤษแต่มาโตที่วังแห่งนี้ จึงมีความผูกพันมาก ต้องชมคุณแม่รักษาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่ไม่เคยเสียวิญญาณของพื้นที่ไป สามารถปรับเป็นสถานที่หล่อเลี้ยงสถานที่นี้และพนักงานได้ ขณะที่คุณแม่บอกว่ามีความสุขที่จะทำให้คนที่มาแล้วชอบ มีความสุข แม้จะเหนื่อยก็ตามค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ